ไป ข้อดีคือเสียงมันจะเบามันจะไม่ คือมอเตอร์มันแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ นะครับตัดมุมสี่ห้าก็คมดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยฮะ ก็เข้ามุมสี่ห้าเนี่ยฮะ ครับสำหรับวันนี้นะครับมีโปรดีๆของตัวตัดองศาร่วมกับตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวเขา สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับถ้าท่านมีแบตอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านจะอุดหนุนแบต สี่พัน แอมป์ฮาวนะครับสองก้อนแล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยเป็นตัวชาร์จเร็วนะครับแล้วก็มี สว่านเออไขควงกระแทกนะครับ Impact มี Impact หนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็ยังมีตัว สว่านที่เป็นหัวโลหะนะครับมีปรับกระแทกได้นะครับตั้ง torque ได้ปั้มความเร็วได้สอง speed ตัวนี้ ราคานะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทก็เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีแถมนะครับ ปืนเป่าลมของ เป่าลมร้อนนะครับของ Black and Decker มูลค่าแปดร้อยบาทหรือว่าบางที่ก็อาจจะมากกว่านี้นะครับ บวกไขควงของสแตนเล่นะครับตัวใหญ่นะครับตูดเหล็กนะครับให้ไปอีกหนึ่งอันนะครับแถมไปในเซตนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิวตัวแปด แปดนิ้วตัดองศาของ JEMAR ไร้สายตัวนี้นะครับที่มีถามหากันมาซึ่งก่อนหน้านี้เราเอาเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็หมดไปแต่รุ่นนี้งานสวยขึ้นนะครับแล้วก็มีโปรดีๆที่ต้นคลิปเมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยถ้ามีแบตแล้วมีเครื่องชาร์จแล้วเรายังสามารถใช้กับปืนยิงตะปูไร้สายของ JEMAR แต่ตอนนี้หมดนะครับมีอะไรบ้างที่หมดไปแต่ก็กำลังจะเข้ามานะครับปืนยิงตะปูไร้สายนะครับแล้วก็ เลื่อยวงเดือนไร้สาย เจียหินเจียไร้สายกบไร้สายอะไรเงี้ยกำลังเข้ามานะครับเดี๋ยวรอนิดนึงเพียงแต่ว่าตรงนี้มายังไม่พอกับเขาแต่ผม ถ้าท่านอยากจะอุดหนุนไปก่อนก็อุดหนุนไปเพราะว่าผมมีโปรแถมไปแต่ถ้ามาเนี่ยเสริมไปได้เลยในอนาคตนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเจ้าตัวตัดองศาแปดนิ้วนะครับผมจะรีวิวกันในคลิปนี้เลย ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับผมก่อนอื่นเนี่ยขอบอกก่อนว่ารุ่นนี้จริงๆมาก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่งแล้วก็หมดไปนะครับแล้วตอนนี้มาใหม่แต่ผมว่างานตัวใหม่เนี่ยดีกว่าเก่าขึ้นมาเลยนะครับมีการปรับปรุงแล้วก็ดูสภาพเนื้องานค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะฮะข้อดีคือหนึ่งก็คือน้ำหนักเบานะครับนะฮะมันจะเบานะครับยกไปเผื่อท่านทำหน้าไซต์งานหรือว่าทำงานหน้านอกบ้านหรือว่าทำงานหน้าบ้านที่โรงรถก็ยกไปทำงานได้ยกเก็บได้ง่ายนะครับนี่ฮะแล้วก็มีสไลด์ได้นะครับสไลด์ตรงนี้ได้เนี่ยสิบสองนิ้วเลยนะครับ ครับสไลด์ได้ สิบสอง นิ้วนะครับ ใบนะครับ ตัดได้ความสูงตรงนี้ตีซะว่าหกเซนนะครับเขาเคว่าหกสิบสองมิลหรือว่าประมาณหกเซนนะครับความสูงก็สบายๆไม้เราส่วนใหญ่ก็อยู่ห้าเซนหกเซนเนี่ยไม่เกินนะครับครับส่วนฐานก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับมุมสี่สิบห้า อ่านะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้แต่ข้อที่เจ๋งของเขานะครับรุ่นนี้ ตรงนี้สังเกตไหมครับถ้าผมเอียง ตรงนี้เห็นไหมเขาจะยื่นออกยื่นเข้าได้ เจ๋งมากเลยครับไม่เคยเห็นที่ไหนมีนะครับไอ้รุ่นนี้คือตัวนี้คือกันไม้มันชอบตีใช่ไหมสังเกตไหมครับพวกแบรนด์ดังๆรั้วคดกันก็มีหลายเจ้าเพราะว่าตรงนี้มันเกิดช่องว่างเวลานั้นไม้มันจะตีแต่ตัวนี้เขายื่นมารับไม้นะครับตรงนี้เนี่ยฮะ อ่าใส่ใจรายละเอียดนะครับเนี่ยเวลาเอียงไปเอียงเอียงซ้ายไปมากๆมันจะหดเข้าแต่ถ้าเราอยู่ในมุมเก้าสิบมันจะยืดออกมารับอ่าอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะยืดออกมารับ มันช่วยรับไม้นะครับ แต่รุ่นนี้เอียงหัวเนี่ยเอียงไปทางซ้ายได้ทางเดียวนะครับคลายล็อกตรงนี้ครับดูตัวล็อกซะก่อนนะครับตัวล็อกค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับเนี่ยฮะ เอียงหัวได้นะครับเอียงซ้ายนะครับแต่ว่า ตั้งตรงฉากได้นะครับแต่ว่าเอียงมาทางนี้ไม่ได้นะครับ ครับส่วนตัว stopper ตัวนี้นะครับปรับสี่สิบห้าองศาตัวนี้ปรับเก้าสิบองศาถ้าเกิดเราตั้งฉากขึ้นมานะครับถ้าไม่ได้เก้าสิบยังไงเราก็ปรับด้านด้านข้างตัวนี้มี stopper ให้สองด้านนะครับเอียงสี่สิบห้าก็ปรับตัวนี้ได้นะครับอ่า ครับตั้งฉากอย่างนี้นะครับเราก็ปรับได้ที่ตรงจุดตรงนี้นะครับ ฉากส่วนถ้าตัดแล้วฉากมุมนี้ก็คือฉากกับรั้วนะครับก็ปรับได้เช่นกันนะครับเขาทำสล็อตเป็นรูปตัว ยู มานะครับคลายน็อตสองตัวนี้ อ่าแล้วก็อีกสองตัวฝั่งนี้นะครับด้วยประแจที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเขาให้ประแจเสียบมาตรงนี้เลยนะครับประแจหกเหลี่ยมนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็คลายสามารถขยับได้นะครับปรับ adjust ให้ได้เก้าสิบองศาตรงนี้ดูงานนะครับดูดูสเกลอ่ะเดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆตรงนี้สเกลไหมฮะ สเกลไม่ใช่เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับตัวนี้จะค่อนข้างตั้งใจทำแล้วก็งานตัวนี้นะครับดู face มาอลูมิเนียม ตัวนี้บอกได้เลยว่าจริงๆคือแบรนด์ดังเนี่ยนะครับก๊อปปี้แบรนด์ดังมานะครับตัวนี้ อ่าให้ดูนะครับงานดีงานดีครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ Cordless Slide นะครับ JEMAR มี Serial Number ด้วยนะครับของผม JEMAR เนี่ยผมรับประกันหกเดือนแต่เดี๋ยวนี้คอนเซปต์ของผม JEMAR รับประกันหกเดือนก็คือนะครับ คอนเซปต์ของ JEMAR ผมเลยนะครับรับประกันหกเดือนคือฟรีค่าแรงนะครับถ้ามีปัญหาในระยะเวลาหกเดือนฟรีค่าแรงเลยนะครับกับสอง ที่ผ่านมาสามปีขายไปส่วนใหญ่ใช้เนี่ยใช้ในภาวะปกติไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นมีน้อยมากที่จะใช้แบบเคสหนักๆก็คือหรือไม่ก็ใบเลื่อยทื่อหรือว่าใบเลื่อยถี่เกินแล้วมันไหม้หรือว่ามีการฝืนเนี่ย ก็ขออนุญาตถ้าเกิดกรณีไหม้เปลี่ยนทุ่นขอเป็นอะไหล่ทุ่นแต่ว่าค่าแรงฟรีนะครับอย่างอื่นเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับถ้าอยู่ในประกันนะครับแต่ว่ายกเว้นทุ่นนะครับถ้าทุ่นไหม้นี่ขอมีค่าใช้จ่ายเรื่องทุ่นนะครับ ของเขามีอะไรอีกนะครับก็ตั้งตัดขาดกับตัดไม่ขาดได้ฮะถ้าเปิดขึ้นมาตัดขาดนะครับทะลุสไลด์ไปหรือถ้าตัดบาเดือยหรือว่าตัดไม่ขาดชนได้แล้วปรับตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าออกไงยังไงก็ทำได้เลยอย่างเงี้ยฮะปรับตรงนี้นะครับสูงต่ำนะครับเปิด อ่าได้นะครับ ครับสำหรับตัวเปล่าของเขานะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ราคานี้เป็นราคาเก่าด้วยนะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าท่านมีแบตของ JEMAR ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นของไขควงไขควงตัวเล็กนะครับแต่ว่าเป็นแบตตัวเล็ก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ใช้ได้เช่นกันครับเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูนะครับอ่าลองลองเสียบให้ใช้ดูนะครับอ่าลองเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มีเมื่อกี้ลืมรีวิวไปมีไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีมี แอล อี ดี ด้วยนะครับไฟแสงสว่างแล้วก็มีเลเซอร์ อ่านะครับเห็นไหมเลเซอร์นะครับมีไฟเลเซอร์สีแดงให้นะครับก็มีให้ทั้งเลเซอร์แล้วก็ แอล อี ดี นะครับ อ่าเมื่อกี้นี้ผมใส่แบตตัวนี้เป็นแบตก้อนเล็กนะครับก็เดี๋ยวลองตัดให้ดูนะครับตัดตรงธรรมดา เนี่ยครับสบายๆนะครับตัดตรงธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้ารุ่นนี้ถ้าอยากจะใช้นานหน่อยใช้แบต สี่พัน มิลลิแอมป์เลยนะครับแล้วก็เอาตัวชาร์จที่เป็นชาร์จเร็วไปเลยนะครับถ้าเกิดตัวนี้ ตัวเครื่องเปล่า แบต สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวชาร์จเร็วนะครับราคาทั้งหมด หกพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับเซตนี้นะครับก็จะได้ ทำงานได้เลยแต่ถ้าท่านนะครับอุดหนุนเป็นแบตสองก้อนนะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับแบตแบตสองก้อนแล้วก็ ชุดชาร์จนะครับราคาก็จะเป็น แปดพันสามร้อยสี่สิบ นะครับเนี่ยฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยท่านถ้ามีถ้าท่านมีอุปกรณ์พวก JEMAR อยู่แล้วใช้ได้เลยนะครับใช้ด้วยกันได้เลยอย่างเงี้ยฮะ ก็ใช้แบตร่วมกันได้เป็นเซตของเขาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมลองตัดไม้หน้าหกนะครับหนึ่งนิ้วนะครับลองตัดให้ท่านดูเป็นเปิดหัวไม้ธรรมดาเนี่ยนะครับลองดูนะครับเป็นไงบ้าง เปิดไฟเปิดเลเซอร์ช่วยอ่าสมมติอันนี้เลเซอร์คือกะระยะได้นะครับเนี่ยฮะ ไป ข้อดีคือเสียงมันจะเบามันจะไม่ คือมอเตอร์มันแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ เนี่ยครับเบาๆนะครับตรงนี้ อ่าดูเศษไม้นะครับอันนี้ใบใบที่ติดกับเครื่องเขานะครับเนี่ยฮะ อ่า หรือว่าเดี๋ยวผมจะเอียงหัวนะครับตัด สี่ห้านะครับอ่าลองดู อันนี้เดี๋ยวผมกดไม้ไว้ด้วยเลยดีกว่านะครับอ่าลืมบอกไปข้อดีคือถ้ามันมีไม้หนักๆนะครับตรงนี้เขามี ปุ่มรับนะครับตรงนี้เลยสามจุดเลยนะครับเครื่องนะครับสามจุดเลยหนึ่ง สอง สามเขาทำไว้ด้วยครับตัวนี้เนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างตั้งใจทำมากๆนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองตัดสี่ห้าแล้วเดี๋ยวลองกดแคมป์ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะกดแคมป์นะฮะก็ท่านก็ทำตัวรับไม้ก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าถ้าจำเป็นอ่าเดี๋ยวผมจะเอียงหัวลองดูนะครับ ครับเนี่ยฮะก็ตัดแนวนอนเนี่ยฮะเอียงสี่ห้าก็วิ่งไปแนวนอนก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตั้งแบบไม่ทะลุนะครับตั้งตรงนี้ได้นะครับได้ระยะเท่าไหร่เราก็ล็อกตรงนี้นะครับ กันเคลื่อนตรงนี้กันล็อกคลายนะครับเนี่ยฮะล็อกถ้าตัดทะลุเปิดขึ้นมาลงไปอ่าอย่างเช่นกรณีนี้เดี๋ยวตัดหัวไม้ก่อนทีหนึ่งอ่านะครับ อ่าตัดหัวไม้ทีหนึ่งเสร็จแล้วเราจะไม่ทะลุเราก็พลิกขึ้นมา อ่านี่เราจะไม่ทะลุใช่ไหมครับเราก็เลื่อนมาตามที่เราต้องการเนี่ยมีเลเซอร์ช่วย อ่าเนี่ยฮะเนี่ยฮะ จะบากเลยก็ได้บากเป็นบางใบอย่างเงี้ยก็ง่ายนะครับ นะครับตัดมุมสี่ห้าก็คมดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยฮะ ก็เข้ามุมสี่ห้าเนี่ยฮะ ความกริปนะครับ ครับสำหรับใบที่ให้ไปนะครับจะเป็นแปดนิ้วสี่สิบแปดฟันแต่ว่ารูเพลาเนี่ยสามสิบมิลรูเพลาสามสิบมิลเราก็มีจำหน่ายแยกนะครับตัวนี้ฮะอันนี้ใบอย่างดีนะครับตัวนี้เม็ดหกสิบฟันฟันละเอียด รูเพลาสามสิบนะครับของเรามีจำหน่ายแยกเก้าร้อยห้าสิบตัวนี้งานดีนะครับตัวนี้จะเม็ดคาบายจะค่อนข้างหนาและทนนะครับ ครับผมถ้าสนใจก็เก็บไว้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัดองศาแปดนิ้วพร้อมชุดโปรวันนี้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม